ทริปพาเที่ยว 1 วันเต็มๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมตลาดลองแลนะครับ บาง นุนะฮะที่จังหวัดกระบี่นะฮะนี่ฮะก็เรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศนะครับก็เป็นไปด้วยการขายของต่างๆ นานานะครับ เดินมาเจอม้าป้านะครับ เพื่อนๆมีโอกาสแวะมาเที่ยวที่ตลาดลองแลบางนุนะครับ มื้อเที่ยงนะครับมาเจอกันที่นี่นะฮะ แหลมสักซีฟู้ดนะครับ สำหรับบรรยากาศวันนี้นะครับ แดดร้อนลมแรงจริง ๆ นะฮะ ต้องบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยมากๆนะครับ เป็นอาหารทะเลล้วนทั้งสิ้นนะฮะ ประทับใจมากๆครับ ยังนะครับยังไม่จบนะครับ ตามกันมานะครับ เป็นอีกจุดที่น่าสนใจนะฮะก็คือท่าป้อมคลองสองน้ำจังหวัดกระบี่นะฮะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวนะครับ สามารถเดินเข้ามาชมบรรยากาศธรรมชาติของที่นี่ได้นะฮะ เห็นไหมฮะน้ำใสมากๆนะครับ ต้องขอบอกว่าสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติจริงๆนะฮะก็แนะนำที่นี่เลยนะฮะ ระยะทางที่เดินเข้ามานะครับ ก็โดยประมาณคร่าวๆประมาณสักกิโลนึงได้นะ ในที่สุดเรามาถึงทางออกจนได้นะฮะ ขอบคุณทริปนี้นะฮะที่ทำให้เรามีความสุขสนุกสนานมากๆครับ ประทับใจครับ